สารนางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปี 2564 ตามมติการประชุมสมัชชาใหญ่องค์การสหประชาชาติ ได้กำหนดในวันที่ 26 มิถุนายน ประจำปี 2564 ของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยประเทศไทยได้ยึดถือปฏิบัติและยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ในการเข้าร่วมกับประชาคมโลก ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2530 จนถึงปัจจุบัน ปัญหายาเสพติดจัดอยู่ในปัญหาด้านความมั่นคง ที่ต้องได้รับการแก้ไขในระดับสำคัญ เพราะเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อประเทศต่างๆในทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ยึดแนวคิดตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง และปลายทาง ทั้งในด้านการสกัดกั้น ปราบปราม การป้องกัน และการบำบัดฟื้นฟูผู้ใช้ยาเสพติด เพื่อนำไปสู่เป้าประสงค์คือ สังคมปลอดภัยจากยาเสพติด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายการป้องกันยาเสพติด ให้ได้ความสำคัญในกลุ่มนักเรียน นักศึกษา เพราะเป็นกลุ่มเป้าหมายวัยที่เสี่ยงสูง และเป็นกำลังสำคัญของประเทศ จึงพยายามวางรากฐานภูมิคุ้มกันไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ด้วยมาตรการมุ่งเน้นการให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดที่ถูกต้อง ควบคู่การพัฒนาทักษะชีวิตที่สำคัญ เช่น การคิดวิเคราะห์ การยับยั้งชั่งใจ รู้จักปฏิเสธ แก้ไขปัญหาเป็น รู้ทันข้อมูลข่าวสารเป็นต้น เพื่อให้นักเรียนนักศึกษามีความรู้ควบคู่ทักษะ ทั้งนี้หากการดำเนินการอย่างเป็นระบบต่อเนื่องและยั่งยืน จะช่วยลดโอกาสการเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในอนาคต เปรียบดังการใช้วัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันชีวิตให้เข้มแข็ง กระทรวงศึกษาธิการจึงมีความห่วงใยและมีความมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่ง ที่จะเห็นนักเรียนนักศึกษาทุกคนเติบโตเป็นคนดี สามารถดำรงชีวิตอย่างเป็นสุข มีทักษะชีวิตที่ดี ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและสิ่งมอมเมาทุกชนิด พร้อมที่จะมีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือเพื่อนหรือผู้ใกล้ชิดที่หลงผิด ช่วยสอดส่อง เฝ้าระวังไม่ให้ยาเสพติดเข้ามาแพร่ระบาดในสถานศึกษา ชุมชน และครอบครัวของทุกคนได้ ในนามกระทรวงศึกษาธิการ ดิฉันขอขอบคุณและชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารหน่วยงานสถานศึกษาเจ้าหน้าที่ครูอาจารย์ทุกท่าน ซึ่งได้ร่วมกันดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาอย่างเข้มแข็ง โดยเฉพาะคุณครูผู้สอน ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญและใกล้ชิดที่จะต้องกระตุ้นให้นักเรียนนักศึกษา เกิดความตระหนักเพื่อปรับกรอบความคิด ทัศนคติพฤติกรรม สร้างพลังแห่งการคิดบวก ที่จะเปลี่ยนแปลงให้เกิดความเชื่อมั่นและศรัทธาในตนเอง มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนทำให้เกิดแรงบันดาลใจ มีความคิดสร้างสรรค์ มีระเบียบวินัย เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นพื้นฐานในการก้าวไปสู่ความสำเร็จในชีวิตของนักเรียนนักศึกษาต่อไป และสำหรับวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี 2564 นี้ กระทรวงศึกษาธิการขอเชิญชวนผู้บริหารหน่วยงาน สถานศึกษาเจ้าหน้าที่ครูอาจารย์ นักเรียนนักศึกษา ร่วมปลุกกระแสรณรงค์สร้างการรับรู้ในการต่อต้านยาเสพติด โดยเน้นการสื่อสารรณรงค์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เป็นหลัก และงดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มคนจำนวนมาก เนื่องจากข้อจำกัดภายใต้ ช่วงเวลายากลำบากที่ทุกคนต้องเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด 2019 ในโอกาสนี้ดิฉันขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือโปรดดลบันดาลให้ผู้บริหารหน่วยงานสถานศึกษา เจ้าหน้าที่ครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษา พร้อมครอบครัวทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ เพียบพร้อมด้วยกำลังกายกำลังใจและกำลังสติปัญญา เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนาประเทศไทยให้ปลอดภัยจากยาเสพติดตลอดไป ลงชื่อนางสาวตรีนุช เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ